ยืนยันแล้ว Samsung เตรียมพัฒนา Bixby ให้ฉลาดขึ้นภายในปีนี้ เรียกได้เราได้ยินผู้ช่วยอัจฉริยะของ Samsung อย่าง Bixby มานานหลายปีแล้วนะครับ แต่การใช้งานเหมือนจะยังไม่ได้ใช้จริงจังมากมายครับ และผู้ใช้งานก็อาจจะแทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ ล่าสุดทางบริษัทก็หันมาพัฒนาผู้ช่วยอัจฉริยะมากขึ้น เหมือนผู้ช่วย AI ประจำตัวของผู้ใช้งานแล้วภายในปีนี้ครับ หลังจาก Galaxy Unpacked ทาง TM Lu CEO ด้านธุรกิจของ MX ของ Samsung ได้ให้สัมภาษณ์กับ CNBC ว่าจะมีการอัปเกรด Bixby ในช่วงปลายปีนี้ และจะเป็นการทำงานบนพื้นฐานของ Large Language Model ที่พัฒนาโดย Samsung เองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ CNBC ก็เคยออกมาเผยว่า Samsung กำลังทำงานกับ Bixby เวอร์ชันอัปเกรด แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ Samsung ยืนยันเกี่ยวกับการเปิดเผยกรอบเวลาในการเปิดตัวครั้งนี้ TM Lu ก็ยังบอกด้วยว่าบริษัทจะยังคงส่งผู้ช่วยเสียงหลายอย่างบน จะยังคงส่งผู้ช่วยเสียงหลายอย่างบนอุปกรณ์ของ Samsung ต่อไป ซึ่งนี่อาจจะหมายถึง Google Gemini สำหรับ Bixby นั้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่ปี 2017 โดยสามารถทำงานได้หลายอย่างผ่านแอปพลิเคชันของ Samsung เองแอป Third Party บางแอปด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับทางบริษัทยังได้เปลี่ยนทิศทาง และทำให้ผู้ช่วยเสียงนี้ตามหลัง Apple และ Google ไปครับ อย่างการเปิดตัวของ Android 15 ที่ครอบทับด้วย One UI 7 เราก็อาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ จาก Bixby ในช่วงปลายปีนี้ครับ นอกจากนี้การใช้งาน Bixby โฉมใหม่ ก็อาจจะถูกใช้งานครั้งแรกอย่างจริงจังใน Galaxy S25 Series ช่วงต้นปี 2025 ครับ